สวัสดีครับท่าน
พระคัมภีร์คำสั่งคำสอนธรรมเจดีย์และอุเทสิกเจดีย์
ผู้ชม กับผมพลตรีเกรียงไกรเทพนิมิต
ที่เจาะจงพระพุทธเจ้า
อดีต ผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์กรมสมเด็จตาสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
องค์เล็ก องค์น้อยองค์โตองค์ใหญ่พระเจ้าตนหลวงพระเจ้าองค์อื้อ
ในนาม ศิษยานุศิษย์ และคณะกรรมการวัดไวยาวัจกร
องค์ เล็ก
ของพระเดชพระคุณ
องค์ใหญ่
หลวงพ่อพระพรหมวชิรธีรคุณ
ผู้สร้างองค์ใหญ่ก็ไปแซวองค์สร้างองค์เล็ก
อดีต เจ้าวาด วัดทองนพคุณพระอารามหลวง
ผู้สร้างองค์เล็กก็ไปแซวองค์ใหญ่พระอะไร
และอดีตเจ้าคณะภาค 11
เล็กจิ๋ว หลวงพ่อจ้อย
9 ขอน้อมถวายความอาลัย
หลวงพ่อจ้อย
ต่อการจากไปของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
องค์น้อย
การจากไปหรือการมรณภาพของพระเดชพระคุณหลวงพ่อในครั้งนี้ถือว่าเป็นการสูญเสีย
หลวงพ่อจ้อยองค์น้อยหลวงพ่อจ้อยองค์ใหญ่ ก็จะดูพุทธคุณ
ครั้งยิ่งใหญ่ของวงการคณะสงฆ์
ดูพุทธคุณคุณของพระพุทธเจ้า
เพราะพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นเป็นพระมหาเถระ
มีอะไร เราไหว้พระองค์ไหว้หลวงพ่อก็ต้องดูหลวงพ่อของเราพระคุณเจ้ารูปนี้
ที่นำมาซึ่งความเคารพนับถือ ทั่วสังฆมณฑลและพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป หลวงพ่อเป็นพระมหาเถระผู้มีภูมิรู้
ท่านมีดี
ภูมิธรรม
ด้านไหนด้านบริหารการปกครองด้านศึกษาเผยแผ่สนุประการพุทธสั่งสอน
และภูมิฐาน ภูมิรู้คือท่านสำเร็จการศึกษาเปรียญธรรม9ประโยค
เราสรุปง่ายๆหลวงพ่อเป็นเหมือน
ถือว่าเป็นชั้นสูงสุดแห่งคณะสงฆ์ไทย
หมอ
ภูมิธรรม
นายแพทย์
ครั้งใดคราวใดก็ตามที่
พยาบาล
เรามากราบหลวงพ่อ
รักษาโรคทางใจ
หลวงพ่อจะ
เหมือนดอกไม้ประดับโลกา
มีเมตตากับศิษย์ทุกคน
พระนี่คือมารา
ไม่เคยว่าร้ายใครไม่เคยให้ร้ายใคร
หลวงพ่อจะเป็นดอกอะไร
มีแต่ความปรารถนาดี ท่านไม่ได้เลือกชั้น
ดอกไม้นี่ไม่จำเป็นต้องหอม
วรรณะ ว่าจะมียศถาบรรดาศักดิ์หรือไม่มียศถาบรรดาศักดิ์
ยังไงก็เอาไปสักการะ ไปจับ
พระเดชพระคุณมีเมตตาธรรมในข้อนี้
หลวงพ่อต้องอยู่ในแจกันแล้วก็อยู่ในกระถางมัน
ภูมิฐาน พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้น
ต้องมีที่รองรับ
เป็นพระมหาเถระ ชั้นเจ้าคณะรองคือรองสมเด็จพระราชคณะที่
พุทธเจ้าบอกศีลนั่นแหละคือแจกัน ได้
พระพรหมวชิรธีรคุณเปรียญธรรม9ประโยค
โต
เพราะฉะนั้น
ดอกไม้อยู่ในป่า
กระผมในนามคณะกรรมการวัด
มันมีคุณค่าแต่ราคา
และศิษยานุศิษย์ จึง
ไม่รู้
เสียดาย
ถ้าอยู่ที่ป่าของแล้วมัน
แล้วก็เสียใจ
ราคาพุ่ง
ที่ หลวงพ่อนั้นด่วน
เป็นวันวาเลนไทน์กุหลาบดอกละเป็นล้าน
จากพวกเราไปอย่างกระทันหัน ซึ่งก็เป็นธรรมดาของ
อยู่ที่เราจะให้ใคร ดอกละเป็นล้าน
คติธรรมในทางพุทธศาสนาอยู่แล้วเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่ว่าเราปุถุชนเนี่ยเราก็
ดอกละเป็นแสน มันเป็นเงินเป็นทอง
ยังทำใจไม่ได้
คนที่จะให้มันก็ตาย
วงการคณะสงฆ์เองก็ สูญเสียไม่แพ้กับความรู้สึกของพวกเรา
มันยิ่งกว่าดอกฟ้า
วันนี้
ไม่ใช่ดอกหญ้า
พระเถระจากทั่วสารทิศ
มันเป็นดอกฟ้า มันเป็นดอกไม้นี่คือกาบ
มาจากทิศทั้งสี่ได้น้อม
หลวงพ่อ
ถวายความอาลัยหลวงพ่อ ไม่ว่าจะเป็นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะครับ
คือดอกไม้ ประดับโลกา
การบำเพ็ญกุศลของพระเดชพระคุณพ่อนั้นก็ยังจะมีต่อเนื่อง
เป็นครูบาอาจารย์
ไปจนกระทั่ง
ของลูกศิษย์
50วัน 100วันนะครับก็ต้องรอฟังข่าวจาก
เป็นเหมือนกัลยาณมิตร
คณะสงฆ์คณะศิษย์อีกวาระหนึ่ง
วัดทองนพคุณพระสงฆ์
เพราะฉะนั้น
ตัวหัวตัว
จึงขอสรุปได้ว่าหลวงพ่อนั้นเป็นพระน้ำดี
นอนไม่หลับ ภาวนาการที่ทำ วัดอื่นลองคิดดูก่อนถ้าวัดทองนพคุณ
นะเป็นพระน้ำดีเป็นสีสง่ากับพระศาสนา
มาพูดเลย
เป็นพระนักพัฒนาเป็นพระนักการศึกษา
หลวงพ่ออยากจะไป
แล้วก็เป็นพระนักธรรมนักพูดนักคิด
เป็นคนไข้ของคุณหมอ
ท่านเคยเขียนหนังสือ
ไปเป็นหลวงพ่อ
พระธรรมเทศนาของท่านไว้ว่าสมคิดสมธรรมสมแล้วที่ท่านเป็นพระ
ที่อาพาธ สบายใจ
ผู้รู้ผู้ตื่น
พระเจ้าก็ประสงค์ลง
แล้วก็ผู้แนะนำสั่งสอน
ในอารามท่านเป็นใคร
ให้ประชาชนได้ปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้อง
พระที่สุด
ตามนัยยะแห่ง
พระบาทสมเด็จ
พระไตรปิฎก
เป็นความโชค
จึงขอน้อมถวายความอาลัยไว้ณโอกาสนี้
ถ้าที่มาบวชไม่มีโยมไม่มีญาติไม่มีพี่ไม่มีน้อง
สวัสดีครับ